ขายรูปออนไลน์นะครับด้วย เอ ไอ เนาะได้เงินกี่บาทนะครับ วันนี้เดี๋ยวเปิดพอร์ตให้ดูเลยนะครับทำมาประมาณ สี่ เดือนนะครับ สี่ห้า เดือนแล้วก็เริ่มมียอดเข้ามาบ้างแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังว่ายอดเท่าไหร่แล้วก็ทำยังไงแบบคร่าวๆแล้วกันนะเพื่อนๆนะไปไปดูครับ
I was busy thinking.
มาจ้าวันนี้เปิดพอร์ต Adobe Stock ให้ดูเลยนะครับ Adobe Stock เนี่ยก็คือให้เราส่งรูปที่สามารถ gen ด้วย เอ ไอ ได้นะครับ อย่างเว็บอื่นอย่างพวก shutterstock เนี่ยส่ง เอ ไอ ไม่ได้ครับ แต่ว่าเขาจะมี เอ ไอ ของเขานะครับ อยู่แล้วนะ ก็คือใช้ของเขาเนี่ยสามารถเอามาปรับแต่งรูปพงรูปภาพได้นะครับ หลังๆของ Adobe Stock ก็มีเหมือนกันนะครับ ฟังก์ชันปรับแต่ง เอ ไอ ของเขานะครับ แต่ว่าถ้าส่งรูปเนี่ยส่ง เอ ไอ ได้นะครับ ก็ที่ทำมาประมาณนะครับ สี่ เดือนเนี่ยยอดเท่าไหร่เนาะ ยอดดาวน์โหลดตอนนี้ก็ประมาณ ห้าสิบสอง ดาวน์โหลดแล้วนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ มีรูปในพอร์ตประมาณ สองพัน กว่ารูปนะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆจะอัดพอร์ตเนี่ย ผมว่าสัก ห้าพัน ขึ้นไปเนี่ยน่าจะเห็นผลนะครับ แล้วก็เป็นรูปที่ดีด้วยนะ รูปที่การค้นหาเยอะแบบนั้นน่ะ ผมว่าโอกาสที่จะขายแบบเดือนหนึ่งได้อย่างน้อยเนี่ยร้อยเหรียญหรือว่าสองร้อยเหรียญก็เป็นไปได้นะครับ แต่ว่าเดือนหนึ่งของผมเนี่ยยังไม่ได้ยังไม่ได้แบบถึงร้อยเหรียญแน่ๆนะครับ ก็ต้องอัดพอร์ตรูปภาพไปอีกหลายๆพันรูปนะ เอาภาพที่มันมีคุณภาพนะครับ แล้วก็มาดูนะครับ รูปที่คนนิยมดาวน์โหลดนะของผมอะพอร์ตผมก็จะเป็นแบบเนี้ย เป็นรูปแบบเหมือนจริงนะครับ เป็นเหมือนจริงแล้วก็เป็นแบบกราฟิกอย่างช่วงอันเนี้ยเป็นอาหารโทนสีดำไว้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ มีคนโหลดตั้งตั้งสี่คนนะครับ แล้วก็ช่วงที่บิตคอยน์ขึ้นนะครับ ก็เป็นภาพประกอบนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นแนวแบบนี้นะครับ แล้วก็อาหารนะครับ จริงๆอะผมจะเปิดเป็นอาหารนะครับ เน้นพอร์ตอาหาร แต่ว่าหลังๆเริ่มจะมีแนวอื่นมานะครับ อาหารก็ basic พวกพิซซ่าเบอร์เกอร์เนี่ยมันขายได้ตลอดอยู่แล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆนึกอะไรไม่ออกก็พิซซ่าแฮมเบอร์เกอร์ที่มันแบบสไตล์หลากหลายหรือว่าเนี่ยเบียร์มักกะโรนีอะไรพวกนี้ครับ ผมว่ามันก็น่าได้ตลอดนะ ส่วนเทรนที่มันเป็นแบบกระแสอย่างช่วงฮาโลวีนเนี่ยก็มีบ้างนะครับ ช่วงนี้ปีใหม่สามารถอัดได้เลยนะครับ อัดพอร์ตเกี่ยวกับปีใหม่ได้เลยเนี่ยประมาณนี้ครับ ลูกการ์ตูนก็มีครับ เป็นแมวกินพิซซ่าเหมือนกันเห็นไหมครับว่าของกินเนี่ยมันโอเคอยู่มันโอเคอยู่นะครับ ได้เรื่อยๆได้เรื่อยๆนะครับ ซึ่งพอร์ตก็ไม่ได้เยอะมากนะ เงินเขาตีเป็นเงินก็ประมาณ สามสิบหกจุดหกหนึ่ง เหรียญนะครับ สามสิบหก เหรียญก็ สามสิบ สามสิบ ประมาณพันหนึ่งอะ ตอนนี้ได้ประมาณพันหนึ่งนะครับ ซึ่งก็โอเคนะ แต่ว่าเงินลงทุนของการ ของการที่จะทำ เอ ไอ ใช่ไหมครับ เดี๋ยวอธิบายก่อน อย่างผมเนี่ยแนะนำนะ ถ้าเพื่อนๆงบน้อย แนะนำไป Leonardo ครับ Leonardo เขาจะมีค่าใช้จ่ายที่ไม่แพงเท่าไหร่นะครับ อย่างโปรตัวเนี้ยเขาจะให้เครดิตประมาณ สองหมื่นห้าพัน นะครับ ก็จะอยู่ที่ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบ เหรียญนะครับ แต่มันมีถูกกว่านั้นเพื่อนๆ อี อีตัว สิบสอง เหรียญเนี่ยผมว่า work สิบสอง เหรียญก็ใช้ได้นะครับ เดือนละ สิบสอง เหรียญเนี่ย ปกติผมก็จะใช้อันนี้แหละ แต่ว่าเมื่อวานมันมี Black Friday ไว้มันลดไปประมาณ หก เหรียญนะครับ ผมก็เลยซื้อโปรนี้นะครับ ซึ่งใช้ได้เลยนะครับ อัดให้เต็มที่เลย อันนี้มันได้ประมาณ แปดพันห้าร้อย โทเค็นนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัว สามสิบ เหรียญเนี่ยได้ สองหมื่นห้าพัน โทเค็นนะก็ gen กันให้ตับปิ้นไปเลยครับ สุดยอดไปเลยนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งบอกก่อนว่า เอ ไอ มันต้องมีค่าใช้จ่ายเรื่องของเนี่ยใช้พวกโปรพวกนี้นะครับ แล้วก็ต้องดูเรื่องของการสามารถนำรูปไปใช้เชิงพาณิชย์ได้นะครับ มันถึงจะ work นะครับ เอารูปไปใช้ขายได้อะประมาณนี้นะครับ มันก็สามารถเอาไปทั้งขายรูปออนไลน์ใน Stock Photo เนาะ หรือว่า Redbubble นะครับ เราออกแบบลายเสื้อไปขายอะไรประมาณนี้มันก็ได้หมดนะครับ เอาไปต่อยอดเอานะครับ อ่ะ ใครที่อยากทำนะครับ ก็เริ่มจากหนังสือเล่มนี้ได้ นี่ แนะนำหนังสือแล้วกัน เอ ไอ Art นะครับ ของพี่ชายผมเขียนไว้ก็สอนละเอียดนะครับ จะเป็นเกี่ยวกับ midjourney เป็นหลักนะครับ อันดับหนึ่งมันคือ midjourney ครับ เว็บ Gen เอ ไอ เนี่ย midjourney อันดับหนึ่ง ซึ่งค่าใช้จ่ายมันจะสูงกว่าชาวบ้านหน่อย แต่ว่างานดีมากๆ ของผมที่ออกเยอะๆเนี่ยก็จะเป็น midjourney ทั้งนั้นเลยนะครับ พวก Leonardo นะครับ ยังไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะครับ Recraft อ่ะผมใช้ Recraft ด้วย Leonardo ด้วยนะครับ แล้วก็ midjourney ด้วย ช่วงไหนเงินน้อยก็ไป Leonardo ครับ ช่วงไหนมีเงินเยอะก็อาจจะไปนี่ครับ ไป midjourney นะครับ midjourney มันต้อง หกสิบ เหรียญนะครับ เพราะว่ามันจะได้แบบ เอ่อ gen แบบไม่มีใครเห็นพร้อมเราประมาณนั้นนะครับ อ่ะ เล่มนี้สอนหมดเพื่อนๆ เดี๋ยวผมใส่ตะกร้าไว้ให้ เพื่อนๆก็สามารถดูในตะกร้าได้นะครับ แล้วก็เล่มอื่นๆที่เกี่ยวกับ เอ ไอ เดี๋ยวใส่ไว้ให้หมดเลยนะครับ ก็ใต้ลิงก์นะครับ ใต้คลิปเนี่ยก็จะมีลิงก์นะครับ มีลิงก์ต่างๆนะ ถ้าเป็น เอ่อ Shopee เนี่ยมันใส่ตะกร้าได้ แต่ถ้าพวก Lazada หรือว่า Asset Trade เนี่ยมันต้องคลิกลิงก์เพื่อนๆ เพื่อนๆต้องคลิกลิงก์นะครับ ก็จะมี เอ่อซื้ออุปกรณ์กีฬานะครับ ไอ ที คอมพิวเตอร์นะครับ สมัครบัตรเครดิต สินเชื่อบ้าน สินเชื่อรถยนต์นะครับ แล้วก็ช้อปปิ้งนะครับ ในห้างดังไม่อยากไปห้างก็ช็อปออนไลน์ก็จะมีแมคโคร โลตัส บิ๊กซี นู่นนี่นั่นนะครับ อ่ะ ประมาณนี้แชร์ประสบการณ์กันครับเพื่อนๆ ถ้าจะทำอัดพอร์ตให้ได้สัก ห้าพัน รูปขึ้นไปนะครับ โอเค ตามนี้ครับ สวัสดีครับ